แกปวดเยอะ
ครับ
ทีนี้แกก็บอกว่า เป็นแบบนี้นะอยู่อยู่ด้วยไม่นาน
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แกบอกเส้นแกมันตึง
ครับ
ตึงแล้วทีนี้แกก็บอกว่ามันเดินไม่ได้
ครับ
แกก็ตอนเช้า แกก็คลานเหมือนเด็กที่กำลังหัดคลานเดินออกคลานออกมาจากข้างในที่นอน แล้วทีนี้คนที่เจ็บเนาะแกก็รู้ตัวเองดี ทีนี้แกก็บอกว่าดูแลลูกเด้อเป็นแบบนี้น่ะ มันไม่หายดอกแกก็บอกอย่างนี้หนูก็เลยคิดอยู่ว่าจะทำยังไงคะ
ครับ ครับ แล้วทีนี้เนี่ย ได้มารู้จักกับอ่าสมุนไพรคู่นี้นะครับ ได้ยังไง
จ้ะ อ๋อ คือหนูไปขายปลานะคะ
ครับ
ก็ได้แม่เกษมก็ได้บอกค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ได้บอกแกว่าลองดู
ครับ
ถ้ามันเป็นยังไงก็ ก็แล้วแต่เงินแค่นี้ไม่เสียดาย
ไม่เสียดาย
จ้ะ
วันแรกทานยังไงครับ
บอกแกว่า กินกินคู่กัน แกก็บอกว่าเอ้ากินคู่กันแล้วมันจะนอนหลับได้ไงแกก็บอกว่าอย่างนี้
ครับ
ก็เลยบอกแกว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อนบอกให้กินคู่กันก็กินเถอะ บอกแกอย่างนี้
ครับ
พอดีแกก็เลยกิน
กินตอนไหนครับ ตอนก่อนนอนหรือตอนเช้า
บอกตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้าผสมกันอย่างละ
ค่ะ อย่างละสอง
อย่างละซองเลย
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
ก็ให้กิน
จ้ะ
ครับทีนี้มาที่คุณพี่ หลังจากวันวันที่เราได้กินวันแรก กินไปประมาณกี่ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกดีขึ้นจำได้ไหมครับ
สี่ห้าชั่วโมงนี้นะครับ
สี่ห้าชั่วโมง
ครับ
แต่ก่อนที่จะกินเนี่ย ตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างก่อนกิน
เดินไม่ได้
ลุกเดินไม่ได้เลย
มันตึงไปหมดแล้ว
ตึงไปหมดแล้ว ทีนี้กินไปประมาณสี่ห้าชั่วโมงแล้ว
ตึง
หลังจากสี่ห้าชั่วโมงผ่านไป ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้สงใจจะไม่ตายแล้ว
จะไม่ตายแล้ว
ครับ
มันรู้สึกจากที่มันเคยตึง
ครับ
มันไม่ตึง
มันสบายขึ้นเยอะนะ
สบายขึ้นเยอะ
ครับครับ
วันแรกผ่านไป ทีนี้วันที่สองตอนเช้ากินอีก เหมือนเดิมเลย
จ้ะ
อ่ะทีนี้หลังจากกินตอนเช้าวันที่สองสังเกตอาการวันที่สองรู้สึกยังไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะ
แล้ววันที่สองดีขึ้นเยอะแล้วไปทำอะไรบ้างครับวันที่สอง
ทำอยู่กับไก่นี่แหละ
อยู่กับไก่
ครับ แล้วก็ไปขึ้นแผ่น
ไปขึ้นแผ่น
ต้องยกยกแผ่นหนักๆนี่แหละยกเก็บค่ำเลย
ยกเกี่ยวข้ามเลยตั้งแต่กี่โมง
สิบโมงถึงสี่โมงเย็น
โอ้สิบโมงถึงสี่โมงเย็นเลย แล้วมีอาการปวดไหมครับ ตอนที่ยก
ไม่ปวดครับ
ไม่ปวดเลยโอ้นี่คือวันที่สองนะ
ครับ
วันที่สามกินอีก
กินเหมือนเดิม
กินอีกกินเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิม แล้ววันที่สามไปทำอะไร
ไปแย่ไข่บูแดง
แย่ไข่มดแดง ปกติแล้วนี่ ไปแย่ไม่ได้เลย
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ แต่วันนั้นแย่ไข่มดแดงแย่ได้
ได้ปีนต้นไม้ก็ได้
ปีนต้นไม้ก็ได้อีก
ครับ
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นนี่คือทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ถ้าจะทำก็ต้องไปฉีดยาแก้ปวด
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ ทีนี้หลังจากสามวันผ่านไปเห็นแบบนี้แล้วเราดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ผ่านไปวันที่เท่าไหร่ละครับ วันที่ห้าวันวันที่หกวันที่ห้า
ห้า ห้า
ห้าหก
ห้าหกวันนี้แหละค่ะ
ห้าหกวัน
ห้าหกวัน
นะ
ครับ ก็ ผมก็รู้สึกดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับ ก็คิดว่าเป็นเพราะสมุนไพรคู่นี้ไหม อันนี้
เป็นค่ะ เป็นค่ะ เป็นเพราะสมุนไพรตัวนี้
ครับ
คู่กัน
เรามั่นใจเลย
มั่นใจค่ะ แต่ก่อนนี่แฟนบอกหลายๆอย่าง ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาให้แกกิน
ครับ ดีใจนะครับ ดีใจผมก็ดีใจ ครับอย่างน้อยๆมันดีขึ้นได้ขนาดนี้เนาะจากที่เราแบบไม่มีหวัง เรารู้สึกไม่มีหวัง
จ้ะ
แต่พอมาได้ขนาดนี้เนี่ย ผมก็ดีใจด้วย